คล้ายๆคือว่า Meeto แอบมักเขาฝ่ายเดียว แล้วก็เขาบ่ได้มัก Meeto ตอบเลย และในในลักษณะที่แบบว่า Meeto ก็เคยสารภาพฮักแล้ว เคยสารภาพว่ามักอ้ายเพิ่นเนาะ แต่ว่าอ้ายเพิ่นก็ให้เฮาได้แค่เป็นน้องสาวคนหนึ่งคือคนต่างประเทศหรือว่าคนอยู่บ่อนอื่นเนาะ ซึ่งเขาบ่เคยรู้เฮามาก่อนเฮาก็สามารถที่จะเฮ็ดให้เฮารู้จักกันได้เฮ็ดให้โลกที่กว้างใหญ่ไพศาลนี่กลายเป็นโลกที่แบบว่าน้อยๆได้เนาะ <laughs> กลายเป็นโลกที่แบบส่ำนี้ได้หั้นนะ เมื่อไหร่จะแต่งงาน ตอบยังไงดี สบายดี สบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meeto AKHA girl Channel มื้อนี้ Meeto ก็อยู่เฮือนเนาะมาถ่ายคอนเทนต์มาเฮ็ดคลิปบ่ได้ไปไสเนาะเนื่องจากว่าหลายๆคนจะคอมเมนต์ถามนู่นนี่นั่นหลายครั้งหลายหนเนาะแต่ว่า Meeto ก็บ่ได้ตอบแด่เนาะในบางครั้งบางอันก็ตอบ บางอันก็บ่ได้ตอบเนาะและมื้อนี้ก็จะมาตอบสรุปรวมๆแบบคำถามยอดฮิตแล้วก็คำถามที่หลายคนถามเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเป็นอะไรเฮาจะไป คิว แอนด์ อาร์ กันหรือว่า Q and A เนาะ Meeto มักจะลืมภาษาเวียดเนาะเนื่องจากว่าเขาจะเอิ้นตัว R ว่าตัว A ว่าเป็น R เนาะก็เลยว่าเออมักว่า Q and R คือเอ่อเดี๋ยวจะแนะนำสภาพอากาศอยู่เมืองเมืองก่อนเนาะคืออยู่เมืองเมืองเนาะจะมีการฝนตกเรียนติดกันสามมื้อสามคืนเนาะเฮ็ดให้มีปรากฏการณ์น้ำท่วมเนาะเฮ็ดให้เฮือนหรือว่าบ้านช่องของประชาชนได้รับการเสียหายอ่าในจำนวนที่แบบว่าหนักเลยเนาะแต่ว่าส่วนโตเอ้ยส่วนบ้าน Meeto นะอยู่เนินภูเนาะออกจากตัวเมืองมาหนึ่งกิโลกว่าๆเกือบสองกิโลเนาะแต่ว่าจะเป็นแบบหนึ่งกิโลกว่าๆที่มาระยะทางแต่ตัวเมืองมาเนาะจะเป็นเนินภูทุกคนก็เลยว่าบ้าน Meeto จะอยู่เนินภูเนาะก็เลยว่าบ่น้ำท่วมเนาะบ่ท่วมเลยอยู่สูงกว่าน้ำเนาะแต่ว่าในที่นี้คือหนองปลาหรือว่าทุ่งนาของชาวบ้าน Meeto ก็คือกันเนาะโดยเฉพาะของ Meeto คือกันของของแม่เนาะท่วมหมดเลยทั้งหนองปลาทั้งทุ่งนาเนาะบ่ฮู้ว่าจะได้รับผลผลิตได้น้อยหลายส่ำใดในปีนี้เนาะแต่ก็ขอให้ทุกคนผ่านปรากฏการณ์ตัวนี้ไปไวๆเนาะอ่อ Meeto เห็นคลิปแล้วก็เห็นภาพเห็นเขาลงข่าวเนาะจะมีอยู่ทั้งอุดมไซเนี่ยได้รับความเสียหายหนักเนาะแล้วก็อยู่เวียงจันทน์อยู่หลวงน้ำทาก็มีแดเนาะอ่าโอเคโอเคทุกคนเดี๋ยว Meeto จะพาทุกคนไป คิว แอนด์ เอ กันโอ้ยพูดซะเหนื่อยแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวจะมาตอบ Q and A กันเนาะซึ่งคนถามซื้อ บุญทน เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ติ้ง บุญทนเนาะเพิ่นถามว่าน้อง Meeto อยู่แขวงใด อ่าคือเพิ่นพิมพ์เป็นภาษาไทยเนาะเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้เลยเด้อน้อง Meeto อยู่แขวงไหนครับเอ่อคือ Meeto อยู่แขวงบ่อแก้วเนาะเมืองเมืองหลายๆคนจะถามว่าอยู่บ้านใดอยู่เมืองใดอยู่แขวงใดเนาะ <coughs> อยู่บ้านพลสว่างซึ่งเป็นบ้านชนเผ่าอาคา แต่ว่าจะมีคนหรือคนลาวแล้วก็คนชนเผ่าขมุอยู่นำเนาะมีชนเผ่าขมุจำนวนหนึ่งคือแบบเขามาเอาเมียหรือว่าเขามาเอาผัวมาสร้างครอบครัวปะปนกันไปเนาะแล้วก็จะมีคนลือแดจะมีคนลาวแดแล้วเนาะแล้วก็จะมีคนม้งแดเอ้ยม้งมีบ่วะ อ๋อมีมีม้งในจำนวนน้อยๆเนาะ โอ้แต่ว่าม้งมีบ่ไม่โต ละสุดท้ายเลยจ้ะแม่มีมีน้อยนึงอ่าปะปนกันไปเนาะปนเปกันไป แล้วก็อยู่เมืองเมืองเนาะบ่อแก้วแขวงบ่อแก้วจะเป็นภาคเหนือของสปปลาว โอเคไปต่อคำถามยอดฮิตอีกข้อหนึ่งเนาะซึ่งคำถามข้อนี้นะเฮ็ดให้เป็นตัวอารมณ์เสียตลอดเลยแล้วก็คล้ายๆคือว่าเป็นเป็นคำถามที่แบบว่าถามไปโตแล้วเฮ็ดให้ไปโตตกใจได้ตลอดเวลาเนาะซึ่งเป็นคำถามข้อนี้ ติ้งขึ้นนะจอให้เลยคนที่ถามชื่อว่าอ่า สนกร กิ่นพิกูล สนกรพิกิ่นพิกูลนะคะเพิ่นถามว่า อายุเท่าไหร่แล้วครับ ซึ่ง Meeto บ่อยากให้ถามอายุเลยรู้สึกว่าตัวเองแก่แก่แก่เนาะ Meeto เข้าใจมาตลอดว่าตัวเองนะเกิดปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเนื่องจากว่าอีพ่อว่า Meeto นี่เกิดปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเนาะแต่ว่า อ่าอีแม่ว่า Meeto นะเกิดปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกแต่ว่าแท้ๆแล้วมัน Meeto เกิดปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกเนาะซึ่งมาลบใส่ปีสองพันยี่สิบสอง Meeto ตกอยู่ยี่สิบหกปียี่สิบหกปีเต็มเมื่อเดือนแปดที่ผ่านเอ้ยเดือนห้าที่ผ่านมานี่เนาะวันที่แปดเดือนห้าครบรอบยี่สิบหกปีซึ่งตอนนี้นะคล้ายๆคือว่าเป็นสาวเฒ่าเนาะเออแม่นบ่วะแม่นแหละ <laughs> หลายคนจะถามอายุเนาะและต่อไปจะบ่ตอบละเด้อ Meeto อายุยี่สิบหกปีเนาะตอนนี้โอเคทุกคนและคำถามต่อไปเนาะจะเป็นอ่าคนซื้ออะไรนะ ปาเลา อิสแลนด์วะปาเลาอิสแลนด์วะอ่านผิดต้องขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าย้อนเวลาได้ อยากเฮ็ดหยังหรือว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะทำอะไร คือต้องบอกเลยว่าจะเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งๆเลย ไม่รู้ว่าทำไมที่ผ่านมาตอนมีโอกาสแล้วก็ตอนมีเวลาไม่ตั้งใจเรียน คือไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะสำคัญขนาดนี้ในการใช้ชีวิตของเรานะคะ ยิ่งเราทำเกี่ยวกับโลกโซเชียลแบบนี้เรายิ่งต้องการรู้ภาษาอังกฤษมากๆนะคะ แล้วถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยจะตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเลย แล้วก็นอกจากนั้นก็คิดว่าจะไม่ไม่อยากทำอะไรอะ เพราะว่าทุกอย่างคือเราได้ทดลองเราได้ใช้ชีวิตคือแบบคล้ายๆเหมือนว่าเออเราอยากทำอะไรเราก็ได้ทำนะคะ อาจจะไม่เต็มที่บ้าง อาจจะเต็มที่บ้าง แต่ว่าเราก็ทำดีที่สุดในณจุดนั้นนะคะ ก็เลยว่าคิดว่าอาจจะไม่อยากไปทำอะไรแล้ว เพราะว่าไม่ได้ทำให้ใครเสียใจ หรือว่าไม่ได้ทำให้ใครแบบเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้นนะคะ ชีวิตที่ผ่านมาก็แบบเป็นกลางๆ หรือว่าเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าอ่าโกรธง่ายหายไวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่เคยทำให้แบบเอ่อคนที่มีพระคุณต่อเราเสียใจนะคะ ซึ่ง Meeto คิดว่าเป็นสิ่งที่เอาตัวเองทำถูกแล้ว อย่างเช่นว่าพ่อแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่พี่น้องอะไรอย่างเนี้ยที่มีพระคุณต่อเรา แล้วก็จะเคารพเขา แล้วก็ไม่เคยทำให้เขาแบบเสียน้ำใจนะคะ ต่อไปคือจะเป็นคำถามตัวที่สี่ซึ่งหลายคนจะมักถามเหลือเกินว่า อืม ถามว่าเอาค่าดองเท่าไหร่ครับ หรือว่าเอาค่าดองเท่าใด Meeto ซึ่ง Meeto บอกหลายเทื่อแล้วเนาะ แล้วก็เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วเทื่อนึงว่าชาวอาข่านะในเมื่อก่อนเนาะจะบ่มีค่าดองเป็นจำนวนหลายขนาดนั้นเนาะ ก็คือว่าอ่าตามฮีตคองของเขาเจ้าเนาะจะมีไก่ตัวนึงหรือว่าขายหน่วยนึงเนาะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดบ่ได้แล้วมาตามมาด้วยเหล้าแก้วนึง อันนี้จะเป็นสิ่งที่คู่กันกับการไปขอเมียหรือว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่าเริ่มต้นชีวิตคู่ของสองผัวเมียหรือว่าคู่บ่าวสาวนั่นเองเนาะ ในสมัยแต่ก่อนสมัยสิบซาวก่อนหน้านี้เนาะสิบปีซาวปีก่อนหน้านี้ก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ ซึ่งตอนนี้นะอิงตามเงื่อนไขคันถ้าครอบครัวใดอ่าพอมีหรือว่าครอบครัวใดอ่าเป็นแนวใดก็ตามสภาพหรือว่าสถานการณ์ของครอบครัวทั้งสองฝ่ายเนาะชิเนเวอร์เนาะเพิ่นถามว่าถ้าขอพรได้จะขออะไร ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อจะขออะไร ซึ่งอ่าบ่ว่าจะไปไสเนาะบ่ว่าจะไปวัดหรือว่าจะไปบ่อนที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบ่ว่าจะไปไสก็แล้วแต่ หรือว่าในโอกาสใดก็แล้วแต่เนาะ Meeto จะขอให้แม่ของ Meeto นะ ซึ่งมีสุขภาพแข็งแรงเนาะอยู่กับ Meeto ไปดนๆเป็นพรที่แบบว่า Meeto อยากขอ ขออยู่ไสที่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์ Meeto ไปฮอดไปถึงอยู่ไส Meeto ก็ขอ ที่อธิษฐานไปตลอดเนาะบ่ว่าวันเกิดหรือว่าวันอิหยังก็แล้วแต่ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงอยู่กับ Meeto ไปดนๆอายุยืนอ่าต่อให้ Meeto บ่ได้เป็นคนเก่งหรือว่าบ่ได้เป็นคนหาเงินได้หลายๆหรือว่าอ่าชีวิตในวันในวันข้างหน้าอาจจะประสบผลสำเร็จหรือว่าอาจจะล้มเหลวก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าอยากให้เพิ่นอยู่นำตลอดไป เท่าที่แบบเขาจะอยู่ได้หรือว่าเท่าที่เขาอ่าขอพรแล้วก็ให้อีแม่อยู่ได้เนาะโอเคเพิ่นถามว่าดาราที่ชอบแล้วก็เพลงที่ชอบฟังบ่อยที่สุดในตอนนี้ในตอนนี้หรือเปล่าเพลงที่ที่ชอบฟังบ่อยที่สุดอ่ะคันถ้าเป็นมือกอเนาะมันจะเป็นตามระยะหรือว่ามันจะเป็นตามปีเนาะซึ่งผ่านมาก็จะฟังจะฟังเพลงของอ่าคล้ายๆคือว่าเออมักโลโซเนาะเอ่อแม่นแล้วฟังทุกเพลงเลยเพลงโลโซนะทุกเพลงเลยแล้วปัจจุบันก็คือฟังเพลงอ่าหลายๆแนวอยู่แต่ว่ามักฟังเพลงไทยอ่าเพลงเส้นบางๆคืออย่าติดลิขสิทธิ์เด้อเส้นบางๆเนาะคือเขารู้สึกว่าเข้ากับชีวิตของตัวเองในระดับหนึ่งแหมแล้วก็ดาราที่มักคันถ้าเป็นดาราชายก็ Meeto ก็มักหลายคนอยู่อ่านิวพี่นิวนะคะแล้วก็พี่โดมนะคะพี่โดมดาราช่องช่องสามแล้วก็คันถ้าเป็นดาราหญิงก็จะชอบพี่แพนเค้กแล้วก็ชมพู่แล้วก็แตงโมแล้วก็เพิ่มมาอีกคนคือใบเฟิร์นแม่ของ Meeto ก็ชอบพี่นุ่นด้วยแล้วก็ Meeto ก็ชอบพี่นุ่นด้วยค่ะเพลงเพลงที่ฟังตอนนี้คือเส้นบางๆเด้อดาราก็ยังชอบเหมือนเดิมอ่าพวกดาราที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยส่วนมาก Meeto ก็ไม่ได้ชื่นชอบเท่าไหร่ว่าตอนนี้อยากทำอะไรมากสุดนอกจากทำ YouTube เป็นคำถามที่ดีเป็นคำถามที่ดีแล้วก็เลิศสุดๆเนาะเป็นคำถามที่แบบว่าฉลาดที่สุดเป็นคำถามที่แบบว่าอ่าเอ้ยดียอดเยี่ยมอืมนอกจากจะเฮ็ด YouTube แล้ว Meeto ก็อยากเฮ็ดอ่าหลายๆอย่างเนาะก็คืออ่าเอาเป็นว่าแผนของ Meeto เนาะ Meeto อยากจะเฮ็ด YouTube ไปเรื่อยๆจนกว่าภายในอายุอ่าสามสิบปีเนาะแล้วก็คันถ้าแต่งงานแล้ว Meeto ก็อยากจะอ่าเฮ็ดอ่าจะมีกิจการของตัวเองเล็กๆน้อยๆเนาะก็คือเปิดร้านก็ได้หรือว่าเป็นชาวสวนก็ได้เนาะแต่ว่าในตอนนี้คืออยากเฮ็ดเต็มที่กับ YouTube ไปก่อนเป็นคำถามที่ดีหลายเนาะแต่ว่า Meeto ขอเก็บไว้ดีกว่าบ่บอกว่าอยากเฮ็ดหยังที่สุดเนาะแต่ว่าในใจนี่มีแล้วว่าอยากเฮ็ดหยังที่สุดเนาะแต่ว่าย้านไปบ่ฮอดแล้วก็ย้านจะได้หน้า อา เอฟ ซี เนาะก็เลยว่าอ่ะเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ Meeto ในการเฮ็ด YouTube ดีกว่าอืมแล้วคำถามต่อไป โอเค เป็นคำถามที่ถามตลอดเลย แล้วก็ Meeto ก็เคยบอกแล้วเนาะ เพิ่นถามว่าเคยมีแฟนไหม เคยอกหักหรือเปล่า นี่ Meeto ก็เคยบอกหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าแล้วแต่จะเชื่อหรือว่าแล้วแต่บ่เชื่อเนาะ แล้วแต่บุคคล บางคนก็บอกว่าบอกว่าเชื่อ บางคนก็บอกว่าบ่เชื่อ คือ Meeto บ่เคยมีแฟนเนาะ บ่เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตน แล้วก็บ่เคยเปิดตัวกับไผมาก่อนเนาะ เป็นคนที่แบบว่า save save ตัวเองหลายๆ ในการ save ตัวเองของ Meeto ก็คือ Meeto จะจะคล้ายๆคือว่าบ่แม่นว่าดูถูกตัวเองเนาะ แต่ว่าคล้ายๆคือว่า Meeto นะจะเป็นคนที่แบบว่าเจียมโต อ่า ก็คิดไปก่อนแล้วว่าคันถ้าเขารู้จักตัวตนของ Meeto ย้านเขารับบ่ได้ หรือว่า อ่า คันถ้าเขามาเห็นสภาพหรือว่าวิถีชีวิตของ Meeto แล้วย้านเขาว่ารับบ่ได้ เนื่องจากว่า Meeto บ่ได้เป็นคนรวย บ่ได้เป็นคนหรู เออ แล้วก็หลายๆอย่างเนาะ นิสัยก็อาจจะบ่ได้ดีหั้นนะ อ่า เนาะ ก็เลยว่าบ่เคยมีแฟน ง่ายๆคือบ่เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตนเนาะ แล้วเคยอกหักบ่ คล้ายๆคือว่า Meeto ผิดหวังหลายกว่า ผิดหวังหรือว่าแบบเสียใจในเชิงแบบนี้หลายกว่าเนาะ ซึ่งบ่เคยอกหัก คล้ายๆคือว่า Meeto แอบมักเขาฝ่ายเดียว แล้วก็เขาบ่ได้มัก Meeto ตอบเลย และในในลักษณะที่แบบว่า Meeto ก็เคยสารภาพรักแล้ว เคยสารภาพว่ามักอ้ายเพิ่นเนาะ แต่ว่าอ้ายเพิ่นก็ให้เราได้แค่เป็นน้องสาวคนหนึ่ง อา คำถามที่เก้าเนาะ เพิ่นถามว่า อ่า คนคือข้อยเป็นผัวเจ้าได้อยู่บ่ อันนี้จะเป็นคำถามที่แบบว่าบางคนก็เคย inbox หา Meeto เนาะว่า เออ อ้ายเป็นผัวน้องได้บ่ อ้ายเป็นแบบนี้แบบนั้นได้บ่ ซึ่งบ่เคยตอบจักเทื่อเนาะ เพราะว่าบ่รู้จะตอบแนวใด เพราะว่าบ่รู้จักกันแล้วเป็น เป็นสามีภรรยากัน หรือว่าเป็น เอามาเป็นผัวเลยหั้นนะ มัน เออ โตรู้สึกว่ามันบ่ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าก่อนที่จะอยู่นำกันเราก็ต้องศึกษาใจคอ ศึกษานิสัยเพื่อ เพื่อการผิดพลาดให้น้อยที่สุดเนาะ หรือว่าการล้มเหลวชีวิตคู่ให้น้อยที่สุด แต่ว่าซึ่งมาถามแบบนี้นะ มาถาม เออ มาถามเดี๋ยวนี้นะ <laughs> คือ คือคล้ายๆคือว่าเป็นผัวเจ้าได้อยู่หวา ต้องบอกเลยว่าบ่ได้เนาะ บ่เคยรู้จักกัน เป็นผัวบ่ได้แน่นอน โอเค อ่า คำถามต่อไป ผลไม้ที่ชอบที่สุด หรือว่าอาหารที่ชอบกินที่สุดนะคะ นี่เป็น เป็น เป็นคำถามที่แบบว่า เออ อยากให้ ขนาดสมมุติมีแฟนในวัน ในวันข้างหน้าเนาะ อยากให้เขาถามประมาณนี้เลยว่า อยากกินหยัง มักกินหยัง ซะนี่นะ <laughs> อันนี้เป็นคำถามที่รู้สึกว่าดีเนาะ ผลไม้ที่ชอบ Meeto ชอบกินแตงโมค่ะ แล้วก็ชอบกินเงาะ แล้วก็ชอบกินลำไย พวกหวานๆเนี่ยชอบกินหมด แล้วก็ชอบกิน เอ่อ ทุเรียนนะคะ <laughs> หลายอย่าง หลายอย่าง หลายอย่างเลย ซื้อมาให้ด่วน <laughs> เป็นคำถามที่แบบถามทีไรก็เจ็บจี๊ดตลอดเลยค่ะทุกคน คือถามว่า หืม เมื่อไหร่จะแต่งงาน ตอบยังไงดี เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละค่ะ <laughs> ขอให้เจอคนที่อยากแต่งกับฉันเถอะ ไม่ต้องถามแล้ว เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ถามว่าเธอชอบผู้ชายสไตล์ไหน ลุคไหน อ๋อ เป็นคำถามที่ดีนะคะ ชอบผู้ชายสไตล์สุภาพหน่อย อ่า สไตสุภาพหน่อยในที่นี้คือสุภาพในบางเวลา สุภาพในในเวลาที่อยู่กับผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นคนขี้เล่นเวลาที่อยู่กับเพื่อนหรือว่าอยู่กันสองคน เป็นคนอารมณ์ดี ลุคผู้ใหญ่กว่านะคะ ชอบสไตล์ที่แบบไม่ไม่ใช่เด็กแนวเด้อ แต่ว่าก็ไม่ต้องไม่ต้องแต่งตัวเรียบร้อยตลอดไปก็ได้ ชอบผู้ชายใส่กางเกงขาสั้น ขาเคิงเนาะ แล้วก็ชอบผู้ชายใส่เสื้อธรรมดา คอมนก็ได้ หรือว่าหรือว่าเสื้อกันลม เอ้ย เสื้อ อ่า จกกระดุมนะ ก็เอิ้นว่าแนวใดว่า <laughs> เอ้ย แนวใดก็ได้เนาะ แต่ว่าต้องเป็นผู้ชายที่แบบว่าสุภาพ แล้วก็ให้เกียรติเฮา แล้วก็เป็นคนเข้าหาง่ายอารมณ์ดี อ่ะ คำถามต่อไปนะคะ เขาถามว่าสาวอาคามีแฟนคนไทยได้บ่ ผิดประเพณีบ่ คือ อ่า คำถามตัวนี้มันตัวตอบไปหลายเทื่อแล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวตอบอีกก็บ่เป็นหยังเนาะ เป็นคำถามที่หลายคนสนใจเหลือเกินเนาะ คนไทยมักอยากจะมีแฟนเป็นคนลาว แต่ว่าเขาเขาบ่เข้าใจว่าจะมีได้หรือบ่เนาะ ซึ่งความฮักนะบ่จำกัดประเทศ บ่จำกัดทวีป บ่จำกัดมหาสมุทรเนาะ อืม ความฮักมันขึ้นกับคนสองคน อ่า มันขึ้นกับคนสองคน แต่ว่ามันก็ขึ้นกับ อ่า คนอ้อมข้างแด่ก็แม่นเนาะ แต่ว่าในเมื่อเราฮักกันแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าอุปสรรคต่างๆนานา มันก็จะผ่านผ่าไปได้ แม่นอยู่เนาะ คนไทยมาฮักกับคนลาวก็จะ จะมีข้อที่แบบว่า อ่า ยุ่งยากหน่อยนึง ยุ่งยากในที่นี้คือได้เฮ็ดบัตรใบ อ้อ แล้วก็ได้เสียเงินพร้อมเนาะ แต่ว่าอันนั้นจะเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ ซึ่งฮักกัน ไปมาหาสู่กัน มาอยู่กัน มาอยู่นำกันก็ได้ บ่ผิดประเพณี บ่ผิดหยังทั้งนั้นเนาะ บ่ผิดประเพณีเด้อ บ่ผิดประเพณีเนาะ ความฮักจะบ่ผิดหยังทั้งนั้นเนาะ คันถ้าฮักถูกคนหรือว่าฮักถูกยามถูกเวลา บ่ฮักคนมีเจ้าของ บ่ อ่า สะเอะกับคนมีเจ้าของก็บ่มีหยังผิดเนาะ อ่ะ คำถามต่อไปคือ แม่ Meeto กับแม่อาลีเป็นแฝดกันวะ คือหลายๆคนจะถามว่า อ่า Meeto กับอาลีเป็นหยังกัน แม่ Meeto กับแม่อาลีเป็นหยังกันเนาะ ซึ่งเขาเจ้าบ่ได้เป็นแฝดกันเนาะ แม่อาลีจะเป็นเอื้อยของแม่ Meeto เนาะ คล้ายๆคือว่าอาลีเป็นลูกป้า Meeto เป็นลูกน้าเนาะ แต่ว่า Meeto อายุหลายกว่าอาลี อาลี เอ่อ เป็น ปีนี้อาลีก็น่าจะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เออยี่สิบสามปีเนาะ ซึ่งเป็นน้องของ Meeto สองปีสามปีเนาะ อ่า คำถามต่อไป อันนี้คือจะเป็นคำถามที่ Meeto ตลกสุดๆเลยว่าสบายดีสาวอาข่า อยากถามว่าชอบผู้ชายในสเปคแบบไหน หล่อปานกลาง หรือไปทางขี้ร้าย สูงยาวขาวดี หรือเตี้ยคือกองขี้ควาย ไป อันนี้คือถามอะไรเนี่ย อันนี้คนเอกก็ถามอีกว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน ปานนี้บ่เอา ปานนี้ยังบ่เอาว่าซั่น ถามแค่นี้แหละ เป็นคำถามที่ยาวมากๆ แต่ว่าลงท้ายด้วยว่าถามแค่นี้ละเด้อ แต่ก็น่าฮักดีเนาะ ตลกแด่น่าฮักแด่ เพิ่นถามว่ามักผู้ชายสูงขาวยาวดี หรือว่ามักผู้ชายที่แบบเตี้ยคือกองขี้ควาย ไม่ต้องรู้สึกตลกเนาะ ก็เลยว่ามาตอบ อ่า มักผู้ชายสูง สเปค มักผู้ชายสูง ผิวนี่ขาวก็ได้ หรือว่าดำเกลี้ยงก็ได้คือกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นคนดำแล้ว อ่า คันเป็นไปได้ก็อยากให้ อยากให้ อ่า แฟนเป็นคนผิวดี เพื่อลูกเนาะ เพื่อลูกจะได้ผิวงาม แล้วก็จะได้สูงคือพ่อเนาะ ไอ้แม่นบ่วะ แม่นเนาะ คันเป็นไปได้นะ มักผู้ชายสูงเมตรเจ็ดสิบขึ้นไป เบลสาธิตเป็นคนถามว่า น้อง Meeto คิดยังไงกับ คิดยังไงถึงทำ YouTube ถ้ามีแฟนแล้วจะเลิกทำ YouTube ไหม เป็นคำถามที่ดีเนาะ ว่าเขาถามว่าเป็นหยัง Meeto จึง อ่า เฮ็ด YouTube อ่า YouTube เป็น เป็นหยังที่แบบว่า Meeto รู้สึกหลงรักแล้วก็มักเนาะ ง่ายๆคือเป็นคนมักเซลฟี่ เป็นคนมักเว้าเนาะ แล้วก็เลย อ่า มักถ่ายทอด เราสามารถที่จะถ่ายทอดวัฒนธรรมหรือว่าสิ่งต่างๆ ความรู้ หรือว่าการท่องเที่ยวต่างๆ ลงใน อ่า โปรแกรมตัวนี้ได้เนาะ อยู่ในแอปตัวนี้ได้ แล้วก็เฮ็ดให้เราใกล้ชิดกันหลายขึ้นเนาะ โดยเฉพาะคือคนต่างประเทศหรือว่าคนอยู่บ่อนอื่นเนาะ ซึ่งเขาบ่เคยรู้เรามาก่อน เราก็สามารถที่จะเฮ็ดให้เรารู้จักกันได้ เฮ็ดให้โลกที่กว้างใหญ่ไพศาลนี่กลายเป็นโลกที่แบบว่าน้อยๆได้เนาะ <laughs> กลายเป็นโลกที่แบบส่ำนี้ได้หั้นนะ ก็เลยโตมักเฮ็ด YouTube เนาะ ซึ่ง อ่า เป็นสิ่งที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองอยู่แล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้หลายที่สุดเนาะ ก็เลยจึงเฮ็ด YouTube เนาะ เพิ่น เพิ่นถามดี เป็นคำถามที่ฉลาดเลยเนาะ เพิ่นถามว่าเป็นหยังคืออยากเฮ็ด YouTube เป็นหยังคือเฮ็ด YouTube เนาะ ก็แม่นเฮ็ดให้โลกที่กว้างใหญ่ไพศาลนี่กลายเป็นโลกที่น้อย แล้วก็เฮ็ดให้เราสามารถที่รู้จักกันได้ ไปหามาหาสู่กันได้ ค่อนข้างว่าสะดวกขึ้นเนาะ เฮ็ดให้เรารู้จักโลกนี้ได้หลายขึ้น สิ่งที่เราบ่เคยเห็น สิ่งที่เราบ่เคยรู้ เราก็ได้เห็นได้รู้ใน YouTube เนาะ แล้วส่วนที่ว่าถ้ามีแฟนแล้วจะเลิกเฮ็ด YouTube หรือบ่ Meeto จะบ่มีวันเฮ็ดเลิกเฮ็ด YouTube เนาะ จนกว่าจะมีคนเบิ่ง ต่อให้คนเบิ่ง Meeto หนึ่งพัน คน หรือว่า อ่า จักวิวก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองมัก สิ่งที่ฮักเนาะ อ่าคันถ้ามีแฟนแล้วจะจะเฮ็ดในเชิงใดค่อยว่ากันเนาะแต่ว่าคิดว่าอาจจะถ่ายทอดชีวิตของตัวเองให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะแล้วก็คันถ้ามีแฟนก็อาจจะเออนั่นแหละ มีคอนเทนต์ตามนั้นเนาะตัวนี้คือเขาจะถาม Meeto ตลอดว่าอ่ามื้อใดจะมาเที่ยวไทยหรือว่าเคยมาเที่ยวไทยบ่เคยมาเที่ยวกรุงเทพบ่ยังบ่เคยไปฮอดกรุงเทพเนาะแต่ว่าอ่า Meeto เคยไปเมืองเลยหนองคายแล้วก็เชียงของเนาะคือเชียงของนี่ไปตลอดเลยช่วงที่โควิดบ่ระบาดเนาะเมืองเลยนี่ไปปี สองพันสิบสี่หนองคายไปปี สองพันเก้า แต่นั้นมาก็บ่ได้ไปเลย ก็คิดอยากไปอยู่เนาะอยากไปเที่ยวไทยคิดอยากไปคิดคิดคิดตลอดว่าจะไปอาจจะเป็นอ่าโอกาสดีๆก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหาโอกาสดีๆจะไปเนาะอยากไปเที่ยวทะเลอยากไปเที่ยวอ่ากรุงเทพก็อยากไปอยากไปเที่ยวเชียงรายเชียงใหม่พัทยาภูเก็ตก็ว่ากันไปเนาะโอเคทุกคนเนาะเดี๋ยว Meeto จะมา Q and A ใหม่เด้อกันถ้าใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เด้อเป็นคำถามที่ดีหลายเนาะอันที่ถามว่ามีแฟนเราจะเลิกจะเลิกเฮ็ด YouTube บ่ Meeto จะบ่เลิกบ่เลิกเฮ็ด YouTube เนาะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ Meeto เด้อช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายไปหน่อยนึงเนื่องจากว่าฝนตกแด่เนื่องจากว่าไฟฟ้าอยู่เมืองนี่บ่เป็นใจแด่เนาะแล้วก็บวกกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่บนดอยนี่แด่เนาะโอเคบ๊ายบายสบายดีสบายดีทุกคน